สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับใครๆก็ vlog ห่างหายกันไปนานเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าวันนี้พวกเรากลับมาแล้วครับ แต่จะมากันที่ไหนไปทำกิจกรรมอะไร เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ วันนี้ครับผมมีโอกาสได้มาทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ครับ โดยเราจะมาปลูกปะการังกันที่หาดนางรองครับ ซึ่งหาดนางรองนี้อยู่ในฐานทัพเรือสัตหีบ ก็อยู่ในความดูแลของทางพี่ๆกองทัพเรือนั่นแหละครับ หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชื่อนะครับ แต่รับรองได้ว่าถ้าได้มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่าชายหาดที่นี่ค่อนข้างเงียบสงบและสวยมากๆนะครับ อยากให้มากันจริงๆครับ โดยพี่ๆวิทยากรนะครับ ก็ได้อธิบายให้ความรู้กับพวกเรานะครับ ถึงสาเหตุการเกิดแนวปะการังฟอกขาวครับ จึงทำให้เกิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับ คือเราต้องมาทำการปลูกปะการังกันใหม่นะครับ โดยวิธีการปลูกก็ไม่ยากเลยครับ จริงๆทางพี่ๆเขาเตรียมไว้แล้วแหละครับ ก็แค่นำตัวปะการังเนี่ยไปล็อกกับตัวโครงท่อ พี วี ซี ของพี่ๆเขานะครับ ก็จบเลยครับ ที่เหลือก็ต้องฝากทางพี่ๆเขาใส่เรือลงไปวางไว้ในจุดที่เขาเตรียมไว้นะครับ ถึงอาจจะดูเล็กน้อยนะครับ แต่อย่างน้อยก็ได้เป็นส่วนหนึ่งครับ ที่ได้ช่วยฟื้นฟูแนวปะการังของเรานะครับ หากคุณผู้ชมคนไหนหรือองค์กรไหนสนใจก็สามารถติดต่อไปหาพวกพี่ๆเขาได้เลยนะครับ อ๋อ ที่นี่ไม่ได้มีแค่หาดสวยๆ น้ำใสๆอย่างเดียวนะครับ ยังมีร้านค้าสวัสดิการคอยบริการอยู่มากมายเลย มีทั้งร้านอาหาร เครื่องดื่ม กาแฟ แล้วก็ยังมีที่พักด้วยนะครับ ไปกันต่อครับ ไหนๆก็มาแถวนี้กันแล้ว แวะไปเที่ยวกันหน่อยตามคอนเซปต์ของเรานะครับ ที่ศูนย์การเรียนรู้ฟื้นฟูท้องทะเลไทย โดยที่นี่นะครับ มีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำให้เราได้เข้าไปศึกษากันด้วยครับ ใครที่มาเที่ยวสัตหีบแล้วพาลูกๆมาด้วย ลองแวะกันเข้ามาได้นะครับ ที่นี่มีปลาสวยๆ สัตว์ทะเลน่ารักน่ารักเยอะแยะกันเลยครับ ปิดท้ายกันที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ ที่นี่เป็นศูนย์อนุบาลเต่าทะเลครับ ตั้งแต่ฟักออกจากไข่เลี้ยงไปจนโตพร้อมที่จะปล่อยกลับลงสู่ทะเลคืนสู่ธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งวิจัยเต่าทะเล เพื่อที่จะนำข้อมูลมาศึกษาด้วยครับ สำหรับเต่าที่นี่นะก็มีอายุตั้งแต่ สองสาม เดือนนะครับ ยาวไปจนถึง สิบ ปีเลยทีเดียว ใครที่ผ่านมาสัตหีบก็ลองแวะเข้ามาทักทายแก๊งน้องเต่ากันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมแวะอีกอย่างนึงครับ แวะ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ที่ช่อง Sky Easy ชื่อเดียวกันทั้ง Facebook และ YouTube เลยครับ ครั้งหน้าเราจะพากันไปที่ไหน ต้องคอยติดตามชมกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Wow.